ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ในเวลาเดียวกันนี้เราก็จะได้ฟังพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของปรมัตถธรรม เกี่ยวกับเรื่องของคัมภีร์พระอภิธรรม การศึกษาพระธรรมคำสอนนี้ก็ มีสามนัยยะ ถ้าพูดถึงระเบียบข้อวัดปฏิบัติ คือระเบียบแบบแผนของคนหมู่มากที่จะอยู่ในสังคมท่านก็เรียกว่าพระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎกพูดถึงเรื่องศีล ศีลคือข้อระเบียบข้อบังคับ คนหมู่มากต้องอาศัยกฎระเบียบของสังคม ระเบียบของสังคมโลกเนี่ยท่านเรียกว่าศีล ศีลก็คือข้อวัดปฏิบัติที่บุคคล เข้าไปอยู่ในสังคมหมู่ต้องอาศัยกฎระเบียบของสังคม ถ้าสังคมใดไม่เคารพกติกา ของสังคมที่เขาอยู่ร่วมกัน คนนั้นเขาเรียกว่าคนไม่มีระเบียบแบบแผน ถ้าจะพูดถึงตามหลัก มงคลสูตรเนี่ยท่านเรียกว่าวินโยวาสุสิกขิโต ความเป็นวินัยอันศึกษามาดีแล้วนะท่านเรียกว่า เป็นแบบแผนที่ดี คนเราถ้าไม่มีระเบียบข้อวัดปฏิบัติไม่มี ความรู้ที่ดีแล้วนะท่านกล่าวไว้ในมงคลสูตรไว้ว่า โนเจอัสสะสกาพุทธิ วินโยวาสุสิกขิโต วะเนอันทะมหิโสวะจเรยะพหุโปชโนนะ ถ้าแปลคำไทยว่าคนหมู่มาก ถ้าไม่มีข้อวัดปฏิบัติระเบียบแบบแผนแนวทางการปฏิบัติที่ถูกแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับกระบือตาบอดที่เที่ยวไปในป่า เป็นกระบือก็โง่แล้วยังไม่พอตาบอดอีกอันทะแปลว่าบอดนะวะหิสะวะเนแปลว่าในป่ามหิสะแปลว่ากระบือ เที่ยวไปในป่าเหมือนกับกระบือตาบอดเหยียบหลุมเหยียบขวากเหยียบหนามตกเหวถึงแก่ความตาย นี่ก็เพราะว่าไม่มีข้อวัดปฏิบัติไม่มีระเบียบแบบแผนท่านจึงเปรียบเทียบว่าคนไม่มีความรู้เหมือนกับกระบือตาบอด เราจะทำอะไรมันต้องมีระเบียบแบบแผนในสังคมโลกมันต้องมีข้อวัดปฏิบัติ กฎหมายมีสำหรับควบคุมคนชั่วคนดีไม่ต้องไม่มีกฎหมายรับรอง ใน อัคคัญยสูตรสูตรที่พูดถึงเรื่องการสร้างโลกเนี่ย มนุษย์โลกเกิดมาครั้งแรกนะเขาไม่ต้องมีข้อวัดปฏิบัติอะไรมาก เพราะเขาไม่โลภกัน เพราะคนที่มาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านบอกว่าลงมาจากพรหมโลก มาเกิดแล้ว ยังไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย ได้กลิ่นง้วนดินมันหอมแกก็เลยเอาง้วนดินเนี่ยมาแตะที่ปลายลิ้นเกิดอร่อยซาบซ่านขึ้นเพศก็แตกออกมาปรากฏ ผู้หญิง ผู้ชายที่เป็นกำเนิดอยู่แล้วพอ บริโภคง้วนดินเสร็จแล้วเพศหญิงเพศชายปรากฏมองอวัยวะเพศซึ่งกันและกันเกิดความกำหนัดยินดีแน่ เมื่อเกิดความกำหนัดยินดีก็มีการสมสู่กัน เป็นที่ตำหนิของบัณฑิต ต่อมาก็เมื่อมีลูกมีเต้าขึ้นมาก็ ข้าวสาลีที่เคยออกดอกออกผลตอนนี้ก็มา มีการขี้เกียจขี้คร้านแบ่งกัน เขตแดน คนที่ไม่มีเขตแดนก็ไปเอาโดยไม่ได้รับอนุญาตก็เลยมีการตีกัน ก็มีกฎหมายควบคุมมาคนอยู่เนี่ยอย่าฆ่ากัน อย่าลักของกัน อย่าประพฤติผิดรักกันคู่ของใครใครก็รัก ผิดรักกันก็เลยผิดศีลข้อกาเมเมื่อคนผิดรักกันศีลที่จะต้องตามมาก็คือคนอยู่สองคนร่วมกันก็ต้องมีการกล่าวคำสัตย์คำจริง คนที่จะกล่าวคำสัตย์คำจริงนะต้องมีสติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้สติเป็นไปด้วยดีเนี่ยต้องเว้นจากสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทขาดสติ นี่จึงเรียกว่า ผู้มีวินัยอันศึกษาดีแล้ว นี่ทางในพระธรรมวินัยพระวินัยปิฎกคือระเบียบแบบแผน ส่วนพระสูตร พูดถึงเรื่องคนทำดีพูดถึงเรื่องคนทำชั่ว ยกตัวอย่างเช่นนันทิยมานพเป็นผู้มีจิตเป็นกุศล ได้สร้างวิหารศาลาลายหรือวิหารคดถวายแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข วิมานได้บังเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเหตุวันหนึ่งพระโมคคัลลานะ ขึ้นไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์เห็นวิมานสวยงามอลามตา ท่านก็ถามนางเทพธิดาว่าวิมานนี้เป็นของใครทำไมว่างเปล่า สวยงดงามยิ่งนัก ก็เพราะว่าได้ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล นางเทพธิดาผู้เฝ้าวิมานก็บอกว่าวิมานนี้เกิดขึ้นรอการ ต้อนรับของนันทิยมานพ พระโมคคัลลานะก็ถามนางเทพธิดาว่า นันทิยมานพอยู่เมืองมนุษย์ทำไมสร้าง วิมานจึงปรากฏบนสวรรค์ชั้นฟ้า นางเทพธิดาก็บอกว่าวิมานหลังนี้เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญ พอพูดเสร็จแล้วพระโมคคัลลานะตอนเย็นก็ไปถามพระพุทธเจ้ามีจริงหรือพระเจ้าค่ะ คนที่สร้างบุญกุศลในเมืองมนุษย์ยังไม่ตายวิมานปรากฏลอยอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้ารอคอยเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสแก่พระโมคคัลลานะโมคคัลลานะเรื่องนี้นางเทพธิดาบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือ ถ้าเราตถาคตตรัสก็จะบอกเหมือนกับนางเทพธิดานั่นแหละ นี่การ ยกตัวอย่างทำดีและได้ดีอิทะนันทติอยู่ในโลกนี้ก็มีความบันเทิง เปจะนันทติละโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าคือไปเกิดโลกหน้าก็มีความบันเทิงอุโภกตะปุญโญผู้มีบุญอันกระทำแล้วย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง แม่พูดถึงพุทธวจนะบทนี้ญาติโยม อาตมาได้พาญาติโยมไปปฏิบัติธรรมโอ้ยปลื้มใจ เวลาตอนเช้าก็พาเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เวลาปฏิบัติธรรมตอนเย็น เวลาจะเลิกพักผ่อนปฏิบัติธรรมก็พาญาติโยมปฏิบัติธรรมโอ้ยญาติโยมสวดมนต์ แม่มันเสียงเพราะจริงๆโยม การสวดมนต์ไหว้พระมันเกิดจากจิตเขาเรียกว่าเสียงนะมันเกิดจากจิตเมื่อจิตดีแล้วสวดมนต์เสียงเพราะโยมเป็นร้อยร้อย สวดมนต์โอ้มันรู้สึกว่ามันสะเทือนใจโยม มันตื้นตันใจมันนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงโยมพ่อนึกถึงโยมแม่ท่านตายไป โอ้ถ้าโยมพ่อโยมแม่ยังอยู่คงจะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกับเราสวดมนต์ไปน้ำตาไหล อยากให้คนอื่นมาร่วมปฏิบัติธรรมกับเราเนี่ยปีเก่าปีใหม่ทำกันบางทีก็ไปเคาน์ดาวกินเหล้าเมาเบียร์ ระเบิดตายกันเป็นฝูงเนี่ยมี กรรมเสมอกันต้องไปประเภทอย่างนั้นสนุกแทบตายนะ พูดภาษาพื้นบ้านสนุกจนตาย ยังไงก็ตามเราก็ไม่ไปตำหนิใครล่ะ คนที่มีกรรมเสมอกันเมื่อได้ เหตุปัจจัยมันพร้อมเวลาตายมันก็ตายพร้อมกัน แต่เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่ถึงแม้จะอยู่ในที่ชุมนุมอย่างนั้นมันก็ไม่มีบาดเจ็บไม่มีการตาย นี่เรื่องอย่างนี้เขาเรียกว่าพระสูตรสูจิธาตุในความส่อง อย่างแสดงธรรมพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่เบญจวัคคีย์เนี่ย เบญจวัคคีย์นี้ เป็นผู้ ปฏิบัติเป็นไปขั้วสุดโต่ง กามสุขัลลิกานุโยคและอัตตกิลมัฏฐานุโยคว่าแนวทางนี้เท่านั้นมันจึงจะเป็นปัจจัยนำไปเพื่อความพ้นทุกข์ แต่พระบรมศาสดานี้ทรมานยิ่งยวดกว่าศาสดาอื่นๆในโลกนี้มนุษย์เทวดาพรหม ไม่มีใครที่จะทรมานพระวรกายยิ่งยวดเท่ากับพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรมานขนาดอดข้าวอดน้ำจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกมือลูบพระวรกาย เขาเรียกว่าโคนเส้นขนมันเน่า พระโลมาหลุดออกเลยนะ เวลาทรงเหนื่อยพระนาภีหรือเจ็บที่พระนาภีคือหน้าท้องเอามือไปแตะหน้าท้องเนี่ยไปกระทบสันหลัง เวลาคันพระปิสดางคือด้านหลัง เอามือไปแตะด้านหลังมากระทบหน้าท้องก็แสดงนึกถึงภาพนะญาติโยมนะ พระพุทธเจ้าของเราทรมานพระวรกายเนี่ย ปฏิบัติยิ่งยวดขนาดนี้ไม่ใช่ทางตรัสรู้พระองค์ก็เลยเลิกละความเพียรเวียนมาบริโภคอาหาร ฉันพระกยาหารมีกำลังวังชานึกถึงตอนที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุพรรษา7 ปี เขาเรียกว่าสัตตานุสารีวิญญาณ คือวิญญาณที่ตามระลึกถึงตอนที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ7 พระวัสสาพระองค์ไปวันแรกนาขวัญพระเจ้าสุโธทนะภักพระราชกุมารสิทธัตถะ ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ว่า แล้วก็เจริญอานาปานสติได้ปฐมฌานพระองค์นึกถึงตอนนี้เท่านั้นเองเลิกละความเพียรเวียนมา เสวยพระกยาหารจนพระวรกายมีกำลังแล้ว วันนั้นนางสุชาดาไปแก้บนเสวยพระกยาหารมัทุปายาส49 ปั้น แล้วพระองค์ก็ไปรับหญ้าโสธิยพราหมณ์8 กำเป็นหญ้าไม้กวาดหรือหญ้ากุสะนะภาษาแขกเรากุสะกุสะ หญ้าไม้กวาด เอาดอกอ่อนๆเนี่ย นายโสธิยพราหมณ์จะเอาหญ้าไปทำไม้กวาดเห็นพระพุทธเจ้าเห็นสิทธัตถะ มหาบุรุษเดินไปก็เลยถวาย8 กำ เป็นนิมิตเครื่องหมายว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้ด้วยอริยมรรคมีองค์8พระองค์เอาไปปูใต้ต้นศรีมหาโพธิ์คืนนั้นพระองค์ตรัสรู้เลยนี่เล่าโดยย่อนะโยมนะ การชี้แจงแสดงอรรถ ให้ คนฟังเข้าใจยกตัวอย่างให้คนฟังเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเพื่อจะเปลื้อง วาทะที่ คนยุคนั้นสมัยนั้นเชื่อถือกันพระองค์จึงแสดงทางสุดโต่งทเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนะเสวิตัพพา ทางสองอย่างอันภิกษุไม่ควรเสพหนึ่งกามสุขัลลิกานุโยคะการประกอบตนพัวพันให้อยู่กับกามคุณอารมณ์ หีโนคัมโมโปถุชนิโกเป็นของต่ำเป็นของชาวบ้าน อันนี้เป็นการเพื่อการหมักหมมไม่ใช่ทางตรัสรู้ ประการที่สองอัตตกิลมัฏฐานุโยคะการประกอบทรมานร่างกาย ให้ทรมานลำบาก ปุถุชโนอนาริโยอนัตถสันติโตไม่ใช่ของพระอริยะ เป็นของปุถุชนนะเป็นปฏิบัติเป็นไปเพื่อความลำบากไม่ใช่ทางตรัสรู้ พระองค์จึงได้ทรงแสดงทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทายกสัมมาทิฏฐิขึ้นเป็นลำดับแรก ว่าสัมมาทิฏฐิไปเห็นอะไรไปเห็นทุกข์นะทุกขังปริญญายะ รูปนามขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้อย่างนี้เขาเรียกว่า อะไรเห็นทุกข์นี่ตัวสัมมาทิฏฐิโยม สัมมาทิฏฐิเห็นทุกข์ แล้วก็รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ทางดับทุกข์และข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์พระองค์ทรงแสดงอริยสัจธรรมสี่ประการให้เบญจวัคคีย์ฟัง เบญจวัคคีย์ฟังเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วพระองค์ถึงกับอุทานเห็นที่เบญจวัคคีย์เห็นธรรมะก็ยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมัง เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดา เมื่อแสดงธรรมจบโกณฑัญญพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าได้บรรลุธรรมพระพุทธองค์ถึงกับ เปล่งอุทานเพราะการสร้างบารมีมาสี่อสงไขยกับแสนมหากัปมีสักขีพยานว่าการตรัสรู้ของพระองค์นั้นมีสักขีพยานแล้ว พระองค์ถึงกับเปล่งอุทานว่าอัญญาสิ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เสียงมันก็ดังสาธุการขึ้นไปถึงพรหมโลกนะที่เราสวดกัน การชี้แจงแสดงเพื่อจะให้คนเข้าใจว่า ยกเรื่องนี้มาเป็นตัวอย่างเรื่องนี้มาเป็นตัวอย่างนี่ก็เรียกว่าปุคลาธิฐานนี่เรียกว่าพระสูตรนะเป็นแบบอย่างสอนให้ทำตาม ส่วนพระอภิธรรมนี่ญาติโยมเป็นพระปรมัตถธรรม คนเรานะมันไม่มีอะไรหรอกก็มีแต่กายกับจิตนะ พูดถึงภาษาผู้ปฏิบัติธรรมเรียกว่ากายเป็นรูปจิตเป็นนามคำว่ารูปไม่ใช่รูปถ่ายนะโยมนะคำว่ารูปศัพท์นี้ร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้ามีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกที่รวมกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากาย กายะศัพท์นี้แปลว่าที่ประชุมรวมลงซึ่งของอันไม่สะอาด ในบาลีท่านแสดงว่าปูโลนานะปกาลสะอสุจิโนว่าร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอัตถิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกศาผมโลมาขนเป็นต้น การแสดงชี้แจงให้คนฟังเข้าใจเนี่ยเขาเรียกว่าพระสูตรเป็น ปุคลาธิฐาน ส่วนเรื่องรูปเรื่องนาม เรื่องกายเรื่องจิตเรื่องรูปเรื่องนามถ้าเราเข้าใจพูดถึงเรื่องกายเรื่องจิตก็ดีเรื่องรูปเรื่องนามก็ดี มันจะถอนตัวอัตตาคำว่าตัวตนตัวเราของเรา เนี่ยแหละญาติโยมที่พวกเรานั่งกันอยู่เนี่ย นี่เขาเรียกว่ากายนะโยมนะ นี่ร่างกาย เป็นอภิธรรมเป็นปรมัตถธรรมไม่มีคน ไม่มีสัตว์ถ้าว่านิสตะไม่ใช่สัตว์นิชีวะไม่ใช่ชีวะไม่ใช่ชีวิต สภาวะแต่เป็นสภาวะ เป็นสภาวะธรรมเท่านั้น ไม่มีคนไม่มีสัตว์ที่นั่งอยู่นี้เขาเรียกว่ากายนั่งที่เป็นที่รู้ล่ะ ตัวรู้คือจิตเขาเรียกว่านาม กายเป็นรูปจิตเป็นนามเวลานั่งเป็นทุกข์รู้ว่ารูปเป็นทุกข์เนี่ย ถ้าเราเข้าใจกายเป็นทุกข์มันเลยไม่ถูกเรา เวลาจิตใจไม่สบายก็อันนี้นาม เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็เลยไปทำลายถ่ายถอนความเห็นผิด ความเห็นผิดเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะเหตุให้เกิดทุกข์ถามว่าทุกข์มากไหม ถ้าเราไปยึดไปถือมากมันก็ทุกข์มากถ้าเราละระวางมากมันก็ไม่ทุกข์เหมือนญาติโยมได้ยินข่าวต่างประเทศเขาฆ่ากันตายเขายิงกันตายโยมทุกข์กันไหมล่ะ ไม่ทุกข์ทำไมจึงไม่ทุกข์เพราะเขาไม่ใช่ญาติของเราและเขาไม่ใช่คนหรือ เขาก็เป็นคน แต่ที่เราไม่ทุกข์เพราะอุปาทานไม่เข้าไปเกาะ เมื่อเขาตายไปใจก็ไม่ทุกข์แต่ลองเป็นญาติพี่น้องของเราสิทราบว่าลูกป่วยเท่านั้นไม่ถึงกับตายโยมเอ้ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าป่วยแทนได้ก็จะป่วยเอง นี่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะอุปาทานมันเข้าไปเกาะ ถ้าเรามีกายเป็นเรานี่อย่างตัว เราเข้าใจผิดอย่างเรานั่งกันเนี่ย ที่เรานั่งเขาเรียกว่ากาย แต่เราไปเข้าใจผิดว่ากายเนี่ยเป็นเราเวลานั่งก็เลยบอกว่าเรานั่ง เวลานั่งเป็นทุกข์ก็บอกว่าเราทุกข์ใครทุกข์เราทุกข์ทุกข์มากไหมมากจะตายอยู่แล้วนั่นเห็นไหมโยม มันจะตายนะ นี่มันไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยการศึกษาพระปรมัตถธรรมแล้วมันทำลายถ่ายถอนศัตรูปลัทธิ ไปถอนคนถอนสัตว์เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็เลยทำลายถ่ายถอนความเห็นผิด เนี่ยอาตมาก็พาญาติโยมไปปฏิบัติธรรม ญาติโยมก็โอ้ตั้งใจปฏิบัติญาติโยมอนุโมทนาสาธุการนะ สอนให้ปฏิบัติสอนยืนสอนเดินสอนนั่งสอนนอน ให้ทำความเข้าใจถูกเรียกภาษาผู้ปฏิบัติธรรมเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เวลายืนเดินนั่งนอนเขาเรียกว่ากายยืนเวลาเดินเขาเรียกว่ากายเดินไม่ใช่เราเดิน เวลานั่งคือกายนั่งไม่ใช่เรานั่งเวลานอนไม่ใช่เรานอนคือกายนอนเนี่ย ถ้ากายเป็นทุกข์ปัญญาเกิดขึ้นมาไปรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่า รูปเป็นทุกข์นามเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอน เวลากายเป็นทุกข์มันไม่ได้ทุกข์แต่กายใจเราทุกข์ด้วยเพราะกายของเราเห็นไหมมันมีเราเข้าไปเกาะทันทีโยม เป็นกายของเราเราปวดนั่งเนี่ยปวดหลังหลังของเราแต่ถ้าเราเข้าใจว่าที่เป็นทุกข์คือกายมันจบเลยมันถอนความเห็นผิดที่ท่านเรียกว่าวิปลาสธรรมนะความเห็นคลาดเคลื่อน ว่ากายเป็นเราว่าจิตเป็นเราอันที่จริงเรื่องเราเนี่ยพูดง่ายโยม ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอัตตาอัตตาแปลว่าตน ตนนี่มีสองส่วนส่วนกายกับส่วนใจถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามแล้วมันก็ถอนคำว่าเราออกไป วิปัสสนาเนี่ยไปเห็นปรมัตถธรรม คำว่าปรมัตถ์แปลว่าของจริง ของจริงที่ ไม่เป็นอย่างอื่น ต้องเป็นรูปเป็นนามคำว่ารูปนามเนี่ยมันตกอยู่ในสามัญลักษณะ ตกอยู่ในกฎของความไม่เที่ยงตกอยู่ในกฎของความเป็นทุกข์ตกของอยู่ในกฎของความบังคับบัญชาไม่ได้เรียกว่าอนัตตา เหมือนเราเข้าใจว่าก้อนน้ำแข็ง ธรรมดาน้ำแข็งมันจะต้องมีสภาพเดิมเป็นน้ำ แต่ถ้าไปอยู่ในช่องฟิตมันได้ความเย็นจัด มันก้อนก็เกิดขึ้น แต่เอาไปไว้กลางแจ้งไม่นานน้ำแข็งก็จะละลายกลายสู่สภาพความเป็นน้ำ คนที่เข้าใจอย่างนี้ใจจะไม่ทุกข์นี่เข้าใจธรรมะเพราะฉะนั้นพระวินัยเป็นเรื่องระเบียบของกฎสังคมโลก ส่วนพระสูตรเป็นเรื่อง ประวัติการทำดีของคนประวัติการทำชั่วของคนของสัตว์ ส่วนพระอภิธรรมในเพื่อพูดถึงเรื่องสภาวะความจริงของรูปของนามมันไม่มีคนมีสัตว์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพอพูดกำลังจะเข้าสู่รายการหมดเวลาอีกแล้วญาติโยมนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมา ใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร